ถัง อบไก่นี้ ท่านได้ แต่ได้มาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเสกเซโซพาท่านผู้ชมมาดูถังอบไก่นะครับ ขายที่แถวฉะเชิงเทรานะครับ คอมเพล็กซ์บิ๊กซีและก็ แถวลาดกระบังนะครับ ร้านนี้ ดังมากครับอร่อยจริงๆสุดยอดนะครับ รถ โบราณนะครับมีล้อด้วยนะครับ อันนี้ใส่มอเตอร์ยังพี่
ฮะ
ใส่มอเตอร์ยัง
ไปใช่
อันนี้อบอะไร
อบไก่
อบไก่อันนี้ถ่านอัดเองนะ
ซื้อเขา
อันนี้มันนานกว่าแล้วเวลามันติด
อืม
แพงกว่าไหม
แพงกว่า
สนใจรถนะครับนี่ท่านผู้ชมนี่ก็ สุดยอดไอเดียแล้วก็มี ทางขึ้นด้วยนะครับ <laughs> มีทางขึ้น โอ้โห อันนี้ ซื้อมาแพงไหมแบบนี้สแตนเลส
มันก็ทำเอง
อันนี้ก็ทำเอง
ก็ซื้อถังมา
ไม่ซื้อถังยังไง
มันเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยว
อ๋อหม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่
อืม
เรามาเจาะเอา สุดยอดไอเดียครับนี่ คนไทยไม่เป็นรองใครในโลกนะครับ <laughs> คิดได้เยอะมากจะเห็นคนจีนนะชอบทำแบบว่างานประดิษฐ์ประดอยแบบนี้ เตาอบนะครับที่ ประดิษฐ์เองนะครับแล้วก็ ทำรถ ไม้ไผ่ ใส่ล้อนะครับเข็นเพื่อที่จะ บางทีไปลงในตลาดมันอาจจะไกลนะครับยกยากนะครับท่านก็คิดค้นขึ้นมา อบด้วยถ่านที่อัดแท่งนะครับ เวลาอบมันไม่ก็ต้องเติมถ่านบ่อย วันหนึ่งขายประมาณ เกือบ40 โลนะครับ จะมีเหล็กเสียบที่เสียบไก่แล้วก็เอาไปห้อยไว้ตามเป็นหูเป็นหูนะครับ ถ้าไหม้ก็เอากรรไกรตัดออกที่ดำๆนะ